ถึงปุ๊บก็ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว Welcome to น่านค่ะ มันโฟกัสปะเนี่ย โฟกัสอยู่แล้วว่า
เสื้อกันฝนค่ะของสำนักงานน่าน
ขอบคุณค่ะ
ไก่ทอดกับหมูทอดมะแขวนค่ะมะแขวนที่มาที่นี่จะต้องทาน อันนี้แกงส้มเอ่อแกงส้มตูนคล้ายๆบอนนะคะเสียดายวันนี้ไม่ได้ผักเชียงดามาผักพื้นถิ่นของที่เนี่ยค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นยำผักกูดแทน
มันมีความเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนาะ ไปจ้า เราก็อยู่ที่ นี่ไง อันนี้คือวัดสปันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิว สวยงามมาก
ได้กาแฟจากร้านหยุดเวลาคาเฟ่นะคะ ตั้งแต่มาน่านเพิ่งได้กินกาแฟ หยุดเวลาคาเฟ่ location ดีมากเห็นวิวแบบสองร้อยเจ็ดสิบองศา
ดีมากค่ะลูกสไตล์ จะบอกว่าตรงวัดสปันอ่ะมีกางเต็นท์
มีลานกางเต็นท์ด้วย
วัดให้เช่าให้พื้นที่ในการตั้งเต็นท์สองร้อยบาทต่อหนึ่งเต็นท์นะจ๊ะ
ใช่
ไปเราไปน้ำตกสปันซึ่งเอ้ยก็สวยเหมือนกัน
ไปดูว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ส่งเป็นรายการทีวีเลย เดินอีกแล้วเดินอีกแล้วไป ไปวิ่ง รอตรงนี้ได้ไหม ยังไม่จบเท่านี้นะคะคุณผู้ชมกว่าจะเห็นความงามของน้ำตกสปันนะคะตอนนี้เหมือน infinity เลยไม่รู้จบตรงไหนอายุเยอะด้วยคือนอนน้อยด้วยเฮ้ยเหนื่อยมากแต่สวยนะสองข้างทางก็จะมีแบบน้ำตกให้ดูแล้วเดินกลับทางนี้ก่อนฮะคุณพี่ถามนิดนึงคะอีกไกลปะไม่ไกลใช่ไหมคะเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
<laughs>
แต่น้ำตกสวยอยู่ค่ะ
ประมาณ ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
ข้างในอีกร้อยเมตรใช่ไหมคะ
มันจะมีน้ำตกเล็กนิดนึงแล้วก็เข้าไปก็เป็นน้ำตกสุดท้ายแล้ว
โอเคขอบคุณมากค่ะก็ดูมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยไปฮูเร่ถึงแล้วจ้าสุดปังไปเลย
You slept with your feet on the wrong side of the bed.
ช่วยด้วยค่ะสั้นนะคะเพราะว่าคือไม่ได้เดินนานไม่ได้เดินนานแล้วมันมันกล้ามเนื้อมันเกร็งอะ
ไม่ ไม่ สั่นไม่หยุดเลย
สั่นสั่นเออน้องน้องเข้าเฟรมค่ะอันนี้ทีมมาอีกคนนึงนะฮะ
สวัสดีครับพบกับพี่เบียร์ใช่ไหม
เออได้ภาพเยอะไหมพี่
ฮะ
ได้ภาพเยอะยัง
อะไรนะ
ได้รูปเยอะยัง
ฮะ
เอาไว้คุยข้างบนดีกว่า
ถ้าพี่แพรวมาพี่แพรวน่าจะชอบนะ สั่นแบบสั่นมากพี่เขาบอกว่า
ชอบเขา
ชอบชอบพี่นาย
อย่าว่าจะแพ้เลยฉันก็ชอบอุ๊ย
ก็คงเหมือนดังลมมาที่มันไม่ใช่ปลายจริง
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะที่นอนมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะตอนนี้ถึงบ้านดอนชัยเราจะมาดูวิสาหกิจชุมชนไทยลื้อนะคะก็คือเขาจะมีการทอผ้าแล้วก็การย้อมสีจากธรรมชาติอะไรเงี้ยไปดู activity ของของชุมชนชาวไทยลื้อ
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught.
แต่จะบอกว่าที่ปัวไฮไลท์หลักๆอ่ะคือทุ่งนาจะเยอะมากคนในพื้นที่ในชุมชนของที่ปัวนี่แหละหลักๆเขาก็ประกอบอาชีพด้วยการทำนาทำเกษตรกรรมอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่แม่ๆเคยให้ฟังว่าผู้ชายหลักๆทำเกษตรกรรมแม่ๆก็จะเป็นสายการทอผ้า
Just a lonely fucking you. Now when I drive around.
นี้เรามากันที่ร้าน
ได้ดิบได้ดีแต่ว่าคนกินยังไม่ได้ดิบได้ดีเลย
เป็น เป็นพิซซ่าเตาฟืนที่ต้องโทรมาจองแป้งตอนหกโมงเช้าแบบวันต่อวันนะคะแล้วก็
เออใช่แล้วแต่เขา
จำนวนจำกัด
สวัสดีค่ะ
เบียร์ครับพี่เบียร์
พี่เวียค่ะเหมือนอยู่นะปกติแล้วเขาจะมีรถโฟร์วีลมารับแต่เนี้ยน้ำมันไม่ได้สูงมากก็เลยเดินลุยไปก็ได้ฮะน้ำเย็นมากอ่ะ
อีโห
พบกับเบียร์
อีกแล้วเหรอคะเอ้ยคุณดูด้วยนะคะเนี่ย
เคชั่น ดูดิ ผมดูทุกตอน
ไหนบอกคุณไม่ดูทีวีไงคะ
โฟกัสไหม
เอ้ยบอกว่าร้านบรรยากาศดีมากคือกลางทุ่งนาเลย อันนี้คือโฮมสเตย์ที่แบบว่านักท่องเที่ยวมาพักบ่อยใช่ไหม
ใช่ตอนที่ก่อนมีโควิดอะจ้ะเขาก็จะอยู่กันแบบง่ายๆเลยทำนาดำนากันมาขี่ควายแล้วก็มีทำมัดผ้ามัดย้อมธรรมชาติ
อ๋อ นี่ที่แบ่งเป็นคอกกั้นๆใช่ไหม
ข้อกั้นแล้วก็จะมีมุ้งมุ้งอะไรเงี้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะใกล้ชิดธรรมชาติมากไม่มีไฟฟ้า
นามันเขียวๆอ่ะน่าจะมาแบบพวกฤดูฝนเดือนแปดเดือนเก้าอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่แต่ว่าพอหมดนาแล้วเนี่ยเขาก็จะปลูกอย่างอื่นปลูกพริกปลูกอะไรมันก็จะแห้งแห้งไม่ไม่กี่นานอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยสักเดือนหนึ่งมันก็จะ
ขึ้นไปอย่างอื่น
โอ้อย่างเท่
เท่ปะ
อ่าสภาพ
Oh, I love you so, and I love you so. Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน
สิบทับแรกได้เลยครับ ไปครับเนี่ย ใช่
มันช่างพอดี when you with me and I feel oh, oh, I, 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 I,
ผมว่าต้องเสียสักถาดนึงนะนะเยี่ยมเลยครับแป้งนุ่ม
พี่ว่าโทรคุยกับ
แป้งนุ่มแล้วรสชาติกลมกล่อมเยี่ยมครับ
เป็นไงนะครับพี่แจ๊ค
เป็นแป้งมันที่ปกติแป้งมันจะกรอบ
ชีสมันเลี่ยนอยู่แล้วนะแต่ว่าน้ำพริกอ่องอ่ะมันทำให้
มาตัด
รสเผ็ดนิดๆอ่ะ
เขา create เนาะ
Oh, I love you so.
อันนี้คือเวลาประมาณหกโมงได้นะคะ ระหว่างรอข้าวเช้าอีวิวดี อยากจะบอกว่าน่านคือน่านจริงๆ ไปไหนอะพื้นที่สีเขียวก็เยอะ ทุ่งนาเยอะ อากาศก็ดี เมื่อวานอย่างที่น้ำตกสปัน คนเยอะมาก เฮ้ย แล้วความแบบเป็นน้ำตกสปันอะมันใช้แบบเวลาในการเดินทางประมาณนึงอะไรเงี้ย ทุกคนก็ตั้งใจที่จะไปขับรถไปอะไรเงี้ย จังหวัดน่านเนี่ยเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่แบบมีเสน่ห์ มี character ชัดเจน แล้วก็ยังคงความธรรมชาติไว้อยู่อะ กิน clean นะกิน clean แบบหมดจานอะ กาแฟนะคะกาแฟน่านหอมมากได้กลิ่นปะ ลองดมดิ เติมอาหารดีกว่า ไป ตอนนี้กำลังไปหมู่บ้านมานีพฤกษ์เขาจะไปดูไร่กาแฟกันไปดูว่าเอ้ยกาแฟดริปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องประมูลกาแฟด้วยเพื่อให้ได้มานะฮะเลิกลากอะไร
ขึ้นกำลังขึ้นเขา
กำลังขึ้นเขาไปแล้วมัน
เป็นไงคะ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตเมล็ดกาแฟชั้นดีเลย เขาเรียกว่ากาแฟเกอิชา หรือนางฟ้าแห่งกาแฟนั่นเอง
อ่าคาดิมอร์อันนี้ล่ะ ให้ทุกคนได้ลองชิมเนาะเพราะว่ามาแล้วนางฟ้ากาแฟต้องได้ชิมเกอิชา
จะได้ลิ้มรสรสชาติจริงๆก็ต้องคั่วอ่อนจะมีรสชาติเป็นผลไม้ครับแต่ถ้าเมื่อเราคั่วเป็นกาแฟคั่วเข้มก็คือพวกรสชาติผลไม้พวกนี้จะไหม้ไปหมด
อันนี้คือกาแฟเกอิชานะครับพอกินปุ๊บแบบเปรี้ยวเลยเขาบอกว่ารสชาติที่นี่มันจะแบบเป็นเอกลักษณ์คือไม่เหมือนใคร
เกอิชาเนี้ยที่ที่เขาบอกว่ากิโลละแปดพัน
เกอิชากิโลละแปดพัน
แล้วโชคดีมากได้กิน
ซึ่งเราได้กินนะฮะว่าจะกินสักโลนึงได้ไหม
หาไม่ได้แล้วตอนนี้เหลือแค่แบบถุงเล็ก
ๆถ้ากินกาแฟเสร็จแล้วอะให้กินชาชาดองกาแฟเพื่อให้จับรสกาแฟ
ตอนนี้ชาดอกกาแฟ
ลองเลย
นี่ชาดอกกาแฟนะฮะ
ชวนกับพี่เวียนหน่อยเปรี้ยวนิดหน่อยปะเราชอบกินกาแฟไง
ถ้าเป็นกาแฟแบบเข้มๆแบบขมๆเลยแต่แบบไม่ไหม้นะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาเชค
ชื่ออาเชค
จริงๆเขาบอกว่ามันจะมีกาแฟพันธุ์หนึ่งคือจาว่าฮันนี่ใช่ไหมที่เขาป้าอุบ้ามีฝึกส่งเข้าประกวดแล้วได้รางวัลด้วยทำให้ไม่ได้ชิมเสียดายมาก
เพราะว่ามีคนประมูลซื้อไปหมดแล้วกิโลกรัมละเจ็ด
เจ็ดพันกว่าบาททุกปีเขาก็จะเพาะพันธุ์จากไร่มานี่แหละซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปเดินไปที่ไร่เขาเลยถึงแล้วทางเข้าก็จะแบบว่าลุยๆหน่อย
อ่าตรงนี้คือจาว่าฮันนี่ใช่ไหมถ้าปลูกตรงเนี้ยมันจะมีกลิ่นมะลิ
พื้นดินเนี่ยเป็นดินดำที่แบบสมบูรณ์บางที่ปลูกต่างกันก็มีรสชาติก็ต่าง
นี่คือหน้าคนถ่ายนะครับ อันนี้หลัง หลัง
ดูมีความสุขนะคะคุณพี่คุณพี่ดูมีความสุขนะคะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล